กาชาดออนไลน์ 2563 จาก On Ground สู่ออนไลน์ชวนเที่ยวงานกาชาดวิถีใหม่ 19-29 ธันวาคมนี้แค่คลิกได้ร่วมทำบุญ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ส่งผลให้ทุกคนค่ะ ต้องปรับตัวสู่วิถี New Normal กันค่ะ ล่าสุดสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยแถลงข่าวเปิดงานกาชาดออนไลน์บนแพลตฟอร์ม www งานกาชาด .com ค่ะ ภายใต้แนวคิด Connectivity of Giving ให้ด้วยใจไร้พรมแดนค่ะนำโดยนายขันประจวบเหมาะผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยรองประธานกรรมการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี 2563 พร้อมด้วยนางจันประภาวิชิตชลชัย รองผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย กรรมการและเลขานุการอำนวยการจัดงานกาชาดประจำปี 2563 ค่ะ ซึ่งในงานแถลงข่าวค่ะ ได้มีการจำลองนิทรรศการ Giving Exhibition ณ สวนลุมพินี เพื่อเชื่อมโยงการจัดงาน On Ground สู่ออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะภายในงานแถลงข่าว นอกจากนี้ค่ะภายในงานแถลงข่าวค่ะ ยังได้เปิดตัวผู้เข้าประกวดขวัญใจกาชาดออนไลน์ 2020 พร้อมกันนี้ค่ะยังได้เหล่าคนบันเทิงที่มาร่วมเชิญชวนเที่ยวงานกาชาดออนไลน์พร้อมกันในระหว่างวันที่ 19-29 ธันวาคมนี้ ตลอด 11 วัน 24 ชั่วโมงค่ะ รายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยค่ะ เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ สนับสนุนการรักษาพยาบาลให้ผู้ป่วยในโครงการต่างๆ ต่อไปค่ะ
สำหรับงานกาชาดปีนี้นะครับก็จะเป็นการจัดงานกาชาดออนไลน์นะครับ ระหว่างวันที่ 19 ธันวาคมจนถึงวันที่ 29 ธันวาคม งานกาชาดออนไลน์โดยที่ จะขอเชิญชวนประชาชน เข้าไปคลิกได้ www.งานกาชาด.com นะครับอันนี้ก็จะสามารถจะเข้าไปได้ง่ายๆนะครับเรามีร้านค้า ประมาณ200ร้านค้านะครับ มาออกร้านสามารถจะซื้อของเป็นอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็นอกเหนือจาก จะเป็นร้านค้าแล้วเนี่ยเราก็ได้ นำ หลายๆอย่างที่เราเคยมี จากงานกาชาดที่สวนลุมพินีเนี่ยมาลงนะครับใน รูปแบบแพลตฟอร์มของงานกาชาด โดยจำลองสวนลุมพินี มาอยู่ใน มือถือหรือใน แพลตฟอร์มนี้แล้วก็สามารถที่จะท่านสามารถจะคลิกเข้าไปได้ บนคอมพิวเตอร์หรือมือถือของท่านเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงสามารถจะเข้าไปเที่ยวได้ โดยที่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะติดโควิดหรืออะไรนะครับแล้วก็ ในอดีตก็คนกรุงเทพมาเที่ยวงานกาชาดอย่างเดียว ในวันนี้เนี่ยในปีนี้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่เชียงใหม่ หรือไม่ว่าท่านจะอยู่ทางใต้ท่านก็สามารถจะมาเที่ยวได้ ในงานกาชาดของเราใน 10 วันนี้ แล้วก็จะขอเรียนว่าของที่จะมาขายใน e-commerce platform อันนี้เนี่ยจะเป็นของซึ่งได้เฟ้นหามา ในราคาพิเศษใน 10 วันนี้นะครับจาก ผู้ที่จะนำมาขายไม่ว่าจะเป็น ร้านค้าของทางกระทรวงทบวงกรม แล้วก็ร้านค้า ที่มาจาก ภาคเอกชนด้วยนะครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วยังไงท่านรองจันประภามีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ สภากาชาดไทยและก็เชื่อว่าหน่วยงานต่างๆพบกับความท้าทายครั้งสำคัญนะคะเพราะว่ามีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนก็เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้น แพลตฟอร์มงานกาชาดออนไลน์ในปีนี้เป็นการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกของสภากาชาดไทยด้วยนะคะจะเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มที่จะรวบรวมนะคะอรรถรสของความสนุกสนานของงานกาชาดที่ ประชาชนนะคะเคยพบนะคะและได้พบนะคะที่งานกาชาดที่สวนลุมพินีที่ผ่านมา อรรถรสทั้งหมดก็จะมารวมอยู่ในกาชาดออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเจนไหนนะคะหรือว่าจะ วัยใดนะคะก็จะมาแพลตฟอร์มนี้ได้นะคะและที่สำคัญนะคะก็จะมีกิจกรรมนะคะที่คิดว่าทุกคนเฝ้ารอนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลือกซื้อสิ่งของบนแพลตฟอร์มของ e-commerce ที่พัฒนาขึ้นนะคะเข้ามาชมการประกวดนะคะออกแบบร้านนะคะที่เคยจัดที่สวนลุมพินีเป็นการสร้างร้านแต่ปีนี้เป็นการออกแบบตามจินตนาการนะคะมีการประกวดขวัญใจงานกาชาดนะคะให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมโดยการเข้ามาโหวตนะคะเลือกขวัญใจงานกาชาดในดวงใจหรือแม้แต่ร้านในดวงใจด้วยนะคะและเชื่อว่า วัยรุ่นนะคะหรือหนุ่มสาวที่เป็น เข้าใจ มีส่วนร่วมกับกิจกรรมหรือเข้าไปในแอปพลิเคชันของ MyCraft ก็จะเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่จะเข้าถึง คนรุ่นใหม่นะคะได้มาเที่ยวงานกาชาดนะคะในผ่านแอปแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชัน MyCraft นะคะและที่สำคัญอรรถรสของงานกาชาดที่เป็นส่วนของ on ground เป็นอย่างไรในแพลตฟอร์มของงานกาชาดออนไลน์ก็จะยังคงมีอยู่ เสน่ห์ของงานกาชาดก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมค่ะ